สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ตอนนี้บรรยากาศยามเช้าที่ ยอดดอยอินทนนท์นะครับ นี่ฮะ ตรงนี้เป็นลานจอดรถด้านบนสุดนะครับแล้วก็ ด้านนู้นจะไปเดินขึ้นไปจุดสูงสุดของ ดอยอินทนนท์นะครับ ตอนนี้ประมาณเจ็ด ตอนนี้ประมาณ เจ็ดถึงแปด องศานะครับ ยอดดอยสูงสุดจะขึ้นจากตรงนี้ไปประมาณห้าสิบเมตรนะฮะ อันนี้อากาศปิดครับ อากาศปิด นักท่องเที่ยวก็มากันสัมผัสความหนาวเย็น ของยอดดอยอินทนนท์กันอย่างเต็มที่ นี่ครับ ด้านนู้นจะเป็นศูนย์เรดาร์นะครับแต่มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ หมอกคุ้งไปหมดนะครับอากาศปิดขับรถขึ้นมาก็ต้องระมัดระวังนะครับ ระยะการมองเห็นจะอยู่แค่ สามถึงสี่ เมตรเท่านั้น ลมมาพัดหมอกมาด้วยนะครับ บรรยากาศเหมือนเดินอยู่ในตู้เย็นนะครับ หมอกนี่จะจริงอุณหภูมิยังไม่ถือว่าเย็นมากนะครับ นะฮะ แต่ว่าหมอกนี่เป็นคือความชื้น นะครับเพราะว่ามีฝนตกมาตลอดนะฮะ วันนี้ก็มาลุ้นดูว่าจะมีโอกาสจะมีหิมะไหมเพราะว่า ผมตามมา หลายแห่งนะครับเคยตามไปเจอหิมะที่ซาปาเวียดนาม นะฮะ ปกติหน้าหนาวเมืองไทยเนี่ย ความชื้นจะไม่ค่อยมีนะฮะเนี่ยเป็น ครั้งแรกที่ว่ามีฝนตกนะครับเมื่อวานฝนตกที่หางดงเชียงใหม่จอมทองตอนขึ้นมาที่จอมทองฝนก็ตกตลอดนะครับ ก็ลุ้นว่าถ้าอากาศเย็นถึง นะฮะแล้ว มีฝนตกลงมาก็จะมีสิทธิ์ลุ้นที่จะเป็นหิมะนะครับแล้วก็ ผมดูแผนที่อุณหภูมิในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็กำลัง อากาศเย็นจากเมืองจีนกำลังจะมาถึงนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับ มกราคม นะฮะ ปี สองพันสิบหกนะครับ อากาศเย็นจริงๆนะครับ ก็ลุ้นนะครับเดี๋ยวอาจจะต้อง รอถึงสิบโมงเที่ยง นะครับ ดูสภาพอากาศ ว่าเป็นไง นะ บรรยากาศจาก ลานจอดรถก่อนถึงยอดดอยอินทนนท์ครับผม ตรงด้านนู้นจะเป็นร้าน กาแฟ summit นะครับ ศูนย์นิทรรศการแล้วก็ทางไปยอดดอยอินทนนท์นะครับ ผมก็อยู่ที่ยอดดอยอินทนนท์นะฮะจุดสูงสุดในประเทศไทยตอนนี้สูงประมาณ สองพันห้าร้อย เมตรนะครับนี่เป็นเส้นทาง ศึกษาธรรมชาติที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็ เป็นที่ชื่นชอบของนักดูนกนะครับนี่ ได้ยินเสียงนกเจ้าเจ้าเจ้ากันเต็มไปหมดเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินเส้นทางนี้กันนะครับหลายคนที่มาเที่ยวยอด ยอดดอยอินทนนท์นะครับก็ไปถ่ายรูปกับจุดสูงสุดอะไรนะครับแต่ว่า แล้วก็ไม่ค่อยได้มาเดินเส้นทางธรรมชาติตรงนี้ซึ่งน่าเสียดายเพราะป่าที่นี่ มีลักษณะเฉพาะนะครับส่วนใหญ่มีกรุ๊ปทัวร์อะไรเนี่ยเขาก็จะเรียกกันว่า ให้ขึ้นไปดูดูเสร็จแล้วเนี่ยก็จะรีบไปดูพระธาตุกันนะฮะ จริงๆหลายคนถ้าได้มาเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติตรงนี้เนี่ยครับที่อ่างกาเนี่ย เรียกว่ามาดอยอินทนนท์เนี่ยถ้าไม่ได้มาที่เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติอ่างกาแล้วก็ไม่ได้ไปกิ่วแม่ปานนี้จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ได้มาเที่ยวดอยอินทนนท์นะครับ เพราะนี่คือธรรมชาติที่สุดยอดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเส้นทางนี้กันครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาถึงยอดดอยจุดสูงสุดแดนสยามในวันนี้นะครับ
มีเสียงประกาศครับ
สภาพอากาศปิดนะครับ ระยะการมองเห็น สามถึงห้า เมตร ขอให้ท่านขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ
เสียงเจ้าหน้าที่ประกาศเตือนครับเพราะอากาศปิดนะครับหมอกลงจัดครับผม ครับตรงนี้ก็ป้ายสูงสุดแดนสยามนะครับ บอกสูงระดับ จากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า จุดสามสามสี่หนึ่ง เมตรนะครับ แต่ว่าจริงๆหลักหมุดสูงสุดเนี่ย จะอยู่ตรงนี้เลยขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นป้ายนักท่องเที่ยวถ่ายกัน นะครับ ก็เดินขึ้นไปนะฮะ จากตรงนี้นิดหนึ่ง ตรงนี้เดินขึ้นมาจากลานจอดรถประมาณห้าสิบเมตร เสียงนกร้องนะครับ เป็นป่า ดูนะครับตรงที่มี สถูปแล้วก็ จะมี จุดที่เป็นหลักหมุดระดับความสูง นี่ครับ ตรงนี้เป็น กู่พระเจ้า อินทวิชยานนท์นะครับ ตรงนี้เป็นทางเดินไม้นะครับ ก็ตรงนี้คือ หลักหมุดที่เป็น บอกจุดสูงสุด นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกัน นะฮะ นี่คือจุดสูงสุดแท้จริง ในประเทศไทยครับ กลางป่าที่เต็มไปด้วยหมอกเมฆ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ หนาวจริงๆครับ